สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับโรนัลโด้ครับพร้อมที่จะลงตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอริก เทน ฮากกล่าวว่าโรนัลโด้เขาเป็นตัวจริงให้กับเราแต่เกมกับเบรนท์ฟอร์ดแล้ว จากนั้นเขาไม่ได้เป็นตัวจริงอีกเลย แต่แน่นอนในคืนนี้เขาจะเป็นตัวจริงให้กับเราแล้วโดยแมนยูไนเต็ดครับจะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกในรอบแบ่งกลุ่มแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบเรอัลโซเซียดาดจากสเปนแข่งขันเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยโดยแมนยูไนเต็ดครับคาดว่าเกมนี้มีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งเลยทีเดียวโดยจะให้โอกาสนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ อารอนวานบิสซาก้า คาซิมิโร่ ฟันเดอร์แบ็กหรือว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดน่าจะมีโอกาสได้ลงไปสนามเป็นตัวจริง และปีกชาวบราซิเลียนอย่างแอนโทนีมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเช่นเดียวกัน หลังจากที่ผ่านมาแอนโทนีสามารถประเดิมสนาม โดยแอนโทนีสามารถเปิดตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยมและสามารถยิงประตูในนัดเปิดสนามได้ด้วย โดยนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็คือมาร์ซิยาลเขาไม่สามารถร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ และมีนักเตะอีก 4 รายที่รอเช็คความฟิตเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอารอนวานบิสซาก้า ฟันเดอร์แบ็ก มาร์ติเนส แล้วก็มาคัส แรชฟอร์ด งานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย